สวัสดีครับ ผมนายสุวชา พรพรหมประธาน รหัสนักศึกษา 5310060131 งานที่จะมาทำในครั้งนี้คือ การวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบ เริ่มต้นเปิดไฟล์ชิ้นงานส่วนประกอบช่วงล้อหน้าออกมา จากนั้นเลือกคำสั่ง Mass Property โปรแกรมจะคำนวณค่าต่างๆ ขึ้นมาให้ มวล ปริมาตร พื้นที่ ค่าจุด center centroid โมเมนต์ต่างๆ ต่อไปจะทำการ Interference Detection โดยให้ทำการ Suppress ส่วนชิ้นงานที่เป็น Toolbox จากนั้นกดเลือกคำสั่ง Interference Detection ในกรอบให้เลือกชิ้นงาน จากนั้นกดคำสั่ง Calculate โปรแกรมจะคำนวณส่วนที่ซ้อนทับกันให้เห็นและชิ้นงานที่ทับกันเป็นคู่ๆ ให้ทำการเลือกชิ้นงานล้อยางและโครงล้อที่ซ้อนทับกันให้กด Ignore ออกไป จากนั้นทำการ Edit Spring ขนาด 70 ให้เหลือ 65 มิลลิเมตร จากนั้นใช้คำสั่ง Interference Detection เลือกกด Calculate จะพบว่าไม่มีชิ้นงานใดๆซ้อนทับกันอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ